หลังจากที่ซาอุดิอาระเบียครับชนะอาร์เจนตินา 2-1 แฟนบอลซาอุครับได้เดินขบวนฉลองชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่บริเวณรอบสนามลูเซลสเตเดียมครับที่ประเทศกาตาร์ เช่นเดียวกับแฟนบอลซาอุจากทุกมุมโลกครับที่ชมเกมการแข่งขันนัดนี้ต่างฉลองชัยชนะเหมือนกับที่ได้แชมป์โลกก็ว่าได้
อืม
ชนะอาร์เจน คึกคักจริงๆฮะ เขาบอกว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเพิ่งจะเก็บชัยชนะในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นเกมที่ 4 เท่านั้นนะฮะโดยก่อนหน้านี้พวกเขาชนะอียิปต์ 2-1 ในปี 2018 ส่วนชัยชนะอีก 2 เกมเกิดขึ้นตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี 1994 ที่ครั้งนั้นซาอุผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ที่สำคัญครับรัฐบาลซาอุยังได้ประกาศให้วันนี้เป็นวันหยุดพิเศษของประเทศทันทีโอ้โหไม่ธรรมดานะ
โอ้โฮ
โดยเป็นหยุดสำหรับพนักงานทุกคนในภาครัฐบาลและเอกชนรวมถึงนักเรียนนักศึกษาครับ
โอ้โห
นี่ยังเป็นครั้งแรกที่ซาอุเก็บชัยชนะประเดิมสนามบอลโลกของพวกเขา และเป็นทีมแรกจากเอเชียครับที่ชนะฟุตบอลโลกครั้งนี้หลังจากกาตาร์และอิหร่านแพ้กับคู่แข่งในเกมแรกโอ้โหเขาสะใจสุดๆอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ขณะที่แฟนบอลอาร์เจนตินาครับที่กาตาร์รวมถึงที่กรุงบัวโนสไอเรสต่างผิดหวังกับผลการแข่งขันครับ โดยมีรายงานว่าแฟนบอลอาร์เจนตินาเดินทางมาที่กรุงโดฮามากถึง 50,000 คนนะ
โอ้โห
เพื่อเชียร์ทีมรักและลีโอเนลเมสซี่ครับเขาคาดว่าเมสซี่เนี่ยที่ลงเล่นบอลโลกสมัยที่5เนี่ยน่าจะเป็นสมัยสุดท้ายแล้ว
ครับ
เพราะว่าตอนนี้อายุ 35 ปีแล้วนะ
อ่า
ก็กะจะมาส่งท้ายให้เมสซี่ ซึ่งการพ่ายแพ้แบบช็อกโลกหนนี้ครับถูกเปรียบเทียบกับฟุตบอลโลกปี 1990 ในยุคที่เดียโก้มาราโดน่าตำนานผู้ล่วงลับนำทีมอาร์เจนตินาแพ้กับแคเมรูน 0-1 และยังถูกนำไปเปรียบเทียบกับเกมที่เซเนกัลพลิกล็อกชนะฝรั่งเศส 1-0 ในนัดเปิดสนามฟุตบอลโลกปี 2002 นี้ด้วยครับ ขณะที่แชมป์เก่าอย่างฝรั่งเศสครับที่เก็บชัยชนะเหนือออสเตรเลีย 4-1 ทำให้พวกเขามีโอกาสลบอาถรรพ์แชมป์เก่าตกรอบแรกในบอลโลก 3 สมัยหลังสุด โดยแฟนบอลฝรั่งเศสครับที่กรุงโดฮาต่างออกมาฉลองกันตามท้องถนนนะและพวกเขามั่นใจว่า ทีมรักเนี่ยจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้แบบสบาย
ครับ
ค่ะ
ๆสำหรับฝรั่งเศสครับกลายเป็นทีมแชมป์เก่าทีมแรกในรอบ 16 ปีครับที่คว้าชัยนัดเปิดสนามของตัวเองได้สำเร็จ โดยนับตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี 2006 เป็นต้นมาแชมป์เก่าไม่สามารถคว้าชัยเกมแรกได้เลย